สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ Heroic Race เพิ่งจบไปแต่ว่า อ่า แน่นอน Dragon City ต้องมีอีเวนต์ใหม่นะคะ ตอนนี้เป็นอีเวนต์ชื่อ Full Moon Island หน้าตาเกาะก็จะเป็นแบบนี้ อ่าเมื่อกี้เราเปิดมาด้วยแผ่นพับประกาศของเกมนะคะ ก็เป็นอย่างนี้เลย ก็จะเป็นเดิน หาชิ้นส่วนนะคะ ซึ่งชิ้นส่วนในที่นี้นะคะ จะได้มังกรที่เป็นตัว อ่า Legendary สองตัวนะคะ หรือว่าธาตุ L นั่นเองใน เอ้ย ไม่ใช่สิ Rarity L นะคะ สองตัว ตัวนี้ก็คือชื่อ Lady Luna Dragon นะคะ Element สี่ธาตุ Dark Light Pure แล้วก็ C คือแบบ เฮ้ย ธาตุมันจะดีขนาดนี้เหรอ ธาตุสามตัวหน้าคือดีมากค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อ Luna Dragon เนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งแบบ Lady ก็คือผู้หญิงนั่นเอง โอเค ก็เก็บชิ้นส่วนค่ะ วิธีเก็บชิ้นส่วนก็ไปดูได้จากตรงนี้นะ ก็จะมีหยิบทอง เก็บอาหาร เลี้ยงมังกรนะคะ เอาไปสู้ แล้วก็อ่าผสม ผสมมังกรเนาะ แล้วก็ฟักไข่ ยิ่งยากก็ยิ่งได้เยอะค่ะ ชิ้นส่วนมันก็จะมีอ่ารอบ cooldown ของมันเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมาดูกันว่าเล่นยังไง คราวนี้อันนี้อีเวนต์เนี้ยเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เหรียญอันนี้นะคะ ให้กดไปดูว่าชื่ออะไร ชื่อ Fox Coin นะคะ ก็คือ Fox ที่แปลว่าหมอกนั่นเอง ก็เป็นด่านหมอกค่ะ อันนี้ไปหาชิ้นส่วน ในส่วนของชิ้นส่วนนะคะ ที่จะต้องหาก็มี สาม ตัว ชื่อ How Dragon ตัว How เนี่ย อันนี้เคยแจกแล้วค่ะ แบบว่าวนกลับมาแจกอีกแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียใจไป อันนี้ข้ามไปได้เลย แล้วก็ไปเล่นตัวที่แบบหายากดีกว่านะคะ Rarity นี้ก็เป็น Very Rare ค่ะ Element สามธาตุ อ่า Dark Nature แล้วก็ Electric นะคะ อ่า สามารถผสมได้ที่ Breeding Sanctuary ด้วย โอเค ต่อไปค่ะ ตัวที่สอง ชื่อ Rem Dragon นะคะ เป็น Rarity ระดับ E ค่ะ Element สามธาตุนะคะ War Dark แล้วก็ Pure อันนี้เป็น Source ที่เกิดจากการ อ่า เป็น card pack ที่เอาไว้ซื้อเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ อ่า ถ้าใครอยากได้ก็ไปซื้อที่ card pack มันจะมีโปรโมชั่นของเกมอยู่นะคะ หรือว่าอีกอันหนึ่งก็ Specific Time ค่ะ เป็น อีเวนต์ตัวสุดท้ายค่ะ ชื่อ Lady Luna Dragon นะคะ ชิ้นส่วนอันนี้ก็น่าจะสำคัญมากเลย เพราะว่าอันนี้แบบถ้าน่าสนใจค่ะ ในส่วนของ Dark Light แล้วก็ Pure เนี่ย คือแบบเอาไปตีแบบรัวๆเลย ถ้าเจอ Light ก็ตีด้วย Dark ใช่ป่ะ เจอ Dark ตีด้วย Light แล้วก็ Pure นี่ก็ตีแบบตัว Legendary เนาะ แล้วก็ตัว C นี่ก็แบบข่มธาตุไฟได้นะคะ โอเค เราจะคอยดูกันนะคะว่ามันมีอะไร แล้วก็ อ่า เก็บชิ้นส่วนมาใช่ไหม ไซยังไม่ได้เก็บให้หมดนะคะ อันนี้ก็เก็บก่อน ใช้ Speedy and Greedy Tower นะคะ ชีวิตดีขึ้นมากแบบเสาเนี้ยแบบเก็บทีก็คือฟึบเดียวเลย แล้วก็มี cooldown อีกที สี่ ชั่วโมงนะ อันนี้วิธีขึ้นเสานะคะ แบบว่าส่งมังกรเข้าไปเนาะ อันนี้มีคลิปอยู่แล้วนะ เดี๋ยวแปะไว้ด้านบนขวาให้นะคะ อันนี้ก็กว่าจะเอาเสาขึ้นมาใช้ได้นี่แบบโอ้นานมากเลยค่ะ ภูมิใจมากที่สร้างเสานี้สำเร็จก็ยังเหลืออีกสองเสาค่ะ บรูทบายกับตัว พาอึน ชื่อแบบเกาหลีมาก ไม่รู้มันอ่านอย่างนั้นไหม <laughs> ซายก็ยังจะอ่านพาอึน <laughs> โอเค มามาเก็บเสร็จแล้วนะ ชิ้นส่วนมีตรงไหนให้เราเก็บไหม จริงๆก็มีส่วนของการฟักไข่เนาะ อะไรอย่างนี้ด้วย ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกัน อ่ะ กลับเข้าไปค่ะ ก็จะได้ชิ้นส่วนมา เจ็ดร้อยสิบห้า อันนะคะ ก็ตะกี้ก็ เจ็ดร้อยสิบห้า นะ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย เอ๊ะ ยังไงนะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็กดเข้ามาค่ะ แล้วก็เดินเดินไปเนาะ อ่า เราอยากรู้ว่ากล่องนี้มีอะไร ด้วยความที่กล่องเนี้ยเขามี อ่า เดี๋ยวเราดู มีบอกว่าจะเจอเป็นชิ้นส่วนของ Moon Shard เนี่ยแหละ ก็คือ Moon Shard นะคะ อันนี้ได้สองเนาะ คูณสอง จะสามารถไปเจอลูน่าได้ค่ะ อันนี้ ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ กดตรงนี้นะ Full Moon อ่า เห็นกล่องเมื่อกี้ที่ทรายเก็บนะคะ อันนี้กล่องอันนี้จะได้ full อะไรนะ full อ่า Moon Shard ก็คือก่อนหน้านี้เป็น Sun Shard แบบ ก็เป็นแบบพระอาทิตย์เปล่งแสงใช่ไหม อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของพระจันทร์ค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วก็เอาไปตกแต่งเกาะได้สวยนะ อันนี้รู้สึกสวย แต่งแล้วก็คือสวย ก่อนหน้านี้เป็น Sun Shard แบบนี้ทรายเอามาประดับเนี่ย อ่า คุณหน้าคุณตาไหมว่า Sun Shard คือสิ่งนี้นี่เอง แบบว่าในอีเวนต์ Scorch Island นะคะ ที่ Scorch Land ที่เป็นแบบว่าเมืองแห่งการโดนเผาไหม้แบบโอ้โหร้อนแรง อันนี้ก็จะมาแบบธีมสวยๆ แบบพระจันทร์แบบเงียบๆ นิ่งๆ นะคะ ประมาณนั้น ก็เป็น full moon อะเนาะ อ่ะ ก็คือพอสะสมอะทุกๆสี่อะ อ่า ทุกๆสี่อันนะคะ for every four ก็คือจะได้ตัวออฟของตัวมังกรที่ชื่อว่า Lunar Shadow นะ อันนี้ชื่อ Lunar Shadow นะจ๊ะ เดี๋ยวนะ จะวงให้ดู ตัวนี้ ปุ๊บ อ่ะ ทำไมไม่ อันนี้ชื่อ Lunar Shadow ค่ะ ตัวนี้ จะเป็นตัวฝั่งแบบผู้ชาย ส่วนอันนี้ชื่อ Lady Luna Dragon นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ได้มาจากการเก็บชิ้นส่วนในอีเวนต์ตัว Full Moon Island เนาะ ส่วนตัว อ่า Lunar Shadow เนี่ย ได้จากการเก็บชิ้นส่วน Moon Shard ค่ะ ทุกๆสี่อัน โอ้ยวงก็เริ่มเยอะแล้วอะ ทุกๆสี่อันนะคะ อันนี้ก็จะเก็บตัวออฟได้ทีละสิบ ก็เก็บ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 ไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าค่อนข้างน่าจะยากอยู่นะ คราวนี้อยากรู้เหมือนกันว่า Lunar Shadow เป็นธาตุอะไรก็ขอเสิร์ชหน่อย เพราะว่าเราได้รู้ Lady Luna ไปแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ Luna Shadow อ้าว Lady Luna ประกาศนะ ทำไม Luna อันนั้นไม่ประกาศล่ะ เดี๋ยว ชื่ออะไร อ๋อ สะกดผิด Luna เอ๊ะ ไม่กด ไม่กด ไม่สะกดผิดนะ Luna Luna โอเค ลืมตัว ลืมตัว R นะคะ Luna Shadow คือตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นมังกรระดับ Rarity E เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Element สี่ธาตุคือแบบโอ้ยน่าสนใจนี่เลย เพียว แล้วก็ตัว Legendary อยู่ด้วยกันด้วยนะคะ โอ้ Legend อันนี้ Legend ไม่ใช่ Legendary เป็น Rarity นะ ส่วน Legend เป็นชื่อธาตุ ก็คือแบบอยู่ด้วยกันด้วยนะคะ แล้วก็เพียว โอ้โห แล้วก็ Dark แล้วก็ Ice คือแบบเฮ้ย อยู่ด้วยกันคือดี สองท่านนี้คือเป็นฝั่งพระจันทร์ที่ดีมากเลยอะ Luna Shadow แล้วก็ Lady Luna นะ คือแบบอะไรอะไรอะไร Lady Luna เนี่ย Lady Luna ก็คือดีเห็นปะ แต่คือตะกี้สวยกว่า ถ้าสวยใช้ได้ เรียกว่าเก็บยากด้วยแหละ Luna ก็จะแบบ เนี่ย คือแบบสวยด้วย โอเค ปะ เราไปตะลุยอีเวนต์กัน คราวนี้ชิ้นส่วนก็จะมีระยะทางบอกนะคะว่า next piece นะคะ อาจจะต้องเดินกี่ step อะไรใกล้เราที่สุดนะ ก็คือมีห้า step ใกล้เรา ถ้าสมมติเราจะเอาตัว L เนาะ ส่วนนี้ไกลไปสี่ step ค่ะ ส่วนอันนี้อีกกี่ step เนี่ย แบบปีกบังอะ อันเนี้ย <laughs> ปีกบัง เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค สาม step นะคะ คราวนี้ก็ อ่ะ เราอยากได้ตัว L ใช่ไหม แต่ว่าก็คือเป็นอีเวนต์เก็บเพชรแหละ เราก็ลองดู เพราะว่าในส่วนของอันเนี้ยมันจะแบบเปิดกล่องมาก็คือเก็บเพชรดีมาก จำได้จำได้อยู่อะ สมมติเรามาตะลุย นี่เลยได้หนึ่งเมตร ได้ Luna Shadow ด้วย เอ๊ะ งั้นแปลว่าทุกๆสี่อันก็คือจะมีสิทธิ์ได้ตัวจริงๆเลยเหรอ ไม่ได้แค่ออฟเหรอ เพราะว่าอันนี้ก็แจกอยู่แล้วนะ โอเค เราเจอชิ้นส่วนไอ้ตัวนี้แล้วนะคะ ตัว Hard Dragon ก็คืออีกหนึ่ง step มันก็จะมีอัปเดตตรงนี้ให้ว่าหนึ่ง step นะ อะไรอย่างนี้ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราจะไปดูกล่องต่อไป กด Review Area ได้นะ ก็คือเราจะเลือกรีวิวในส่วนสิอ่า รอบ รอบทิศในจุดที่แบบกดไปนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ สมมติ เลือกเลย เลือกจุดไหน อ่ะ เห็นไหม พอเรากดจุดปุ๊บ มันก็จะแบบว่ารีวิว area รอบข้างนะ อันนี้ทรายเคยทำคลิปไว้แล้วว่ามันใช้ยังไงนะ แต่ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็มาพูดในนี้อีกทีแล้วกันเนาะ อ่า นี่ เดี๋ยวเอาไว้แปะด้านขวาให้นะคะ เคยบอกไว้ว่ามันเล่นยังไง แล้วก็เนี่ยพื้นที่มันเป็นแบบนี้ อันนั้นจะเป็นแบบคำอธิบายแบบที่ละเอียดกว่า ประมาณนั้น แต่ก็อันนี้ค่ะ วิธีเล่น ก็เปิดเผยในส่วนที่เราอยากจะรู้ว่าต้องไปทางไหน คราวนี้ทรายก็รู้แล้วว่าลงทางใต้ค่ะ ขึ้นเหนืออาจจะไม่เจออะไร เราเจอกล่องนี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะได้ Full Moon Chest นะคะ ซึ่ง Full Moon Chest ก็จะประกอบไปด้วย อ่า สิ่งที่เราได้มาแบบเนี้ยในนี้ก็คือลุ้นชิ้นส่วนกันนะคะ แล้วก็ลุ้นตัวนี้ด้วย นี่ก็จะได้ Moon Shard นั่นเอง แล้วก็ลุ้น เอ่อ Lunar Shadow นะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะ อย่าลืมไปเล่นกันค่ะ อีเวนต์มาประมาณ สอง วันกับอีก ยี่สิบ ชั่วโมง อ่า วันที่ สาม นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ สิงหาถึงวันที่ หก สิงหาค่ะ ก็เหนื่อยแล้วนะ พักเหนื่อยจาก Heroic Race กันก็กดขำๆก็ได้อะ จริงๆ พยายามแบบบอกทุกคนว่า ไม่ ไม่ใช่ว่าปล่อยจอยอะ เก็บชิ้นส่วนมาเนี่ย ไปเดินๆหน่อยก็ได้นะ เพราะว่ามันแจกเพชร เราต้องเอาคืนแบบ Heroic Race แบบที่เราแบบเสียเพชรไป เราต้องมาฟื้นฟูค่ะ อันนี้เป็นการ cool down เยียวยา แล้วก็ treat แบบ <sighs> meditate นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ หลังไมค์ขำ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เอ่อ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เย้